สวัสดีครับ วันนี้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เพื่อนมีน้องๆอ่าน้องๆพี่ๆมาจากในกลุ่ม MU-X ดีวะนะครับ ที่อ่าติดตั้งเควัดอุณหภูมิ แล้วก็ oil เกียร์ไปนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว พร้อมส่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี คันนี้คันหนึ่งคันสองแต่คันนู้นไอ้คันนู้นมันทำเครื่องแรงมันทำหลายรอบแล้ว แต่คันนี้มาใส่ oil เพิ่มมาใส่เกียร์เพิ่มนะครับ เหมือนกันสองคัน แล้วก็คันนู้นใส่ oil ใส่เกียร์เหมือนกันกระบะ All New นะครับ อ่าแต่คันนี้ไม่ต้องไปรถไม่แรงรถลุงไม่ได้แรงไม่ต้องไปสนใจมันสนใจตรงนี้พออ่ามาดูกันติดตั้งเป็นยังไงบ้าง อ่าเปิดเปิดให้เพื่อนๆดูหน่อยนะ อ่าวันนี้มาก็จะเป็นเกจวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็วัดจาก oil เกียร์นะครับ เข้าและออกจากเกียร์ นะฮะก็คือระบายความร้อน เท่าไหร่กลับมาแล้วเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ติดตามได้ติดตามเฟซน้องได้นะครับ แล้วก็ติดตาม TT Racing Gears ได้ว่าการใช้งานเป็นยังไงซิ่งไหมดีไหมเวลาไปซิ่งกับเขานะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ อีกหนึ่งผลงานสองสามผลงานแล้วกันอ่ะประมาณนี้นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ TT Racing Gears ด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่มาให้ดูเฉยๆว่าน้องๆมาใส่กัน นิดๆหน่อยๆพอนะครับ ฝากด้วยครับผม ขอบคุณครับ